เราจะเห็นภาพแล้วว่าสูตร 20 หยิบ 1 เนี่ยมีความสำคัญอย่างไร ก็คือสมาชิกรัฐสภา 20 คน ไม่ว่าจะเป็นสสสวเลือกมา 1 คนเข้าไปในกรรมาธิการเนี่ยแน่นอนครับ หลายคนบอกว่าสูตรนี้เนี่ยเมื่อมีการพิจารณากันไป อาจจะเป็นรายงานของกรรมาธิการ จะต้องไปผ่านวาระ 2 วาระ 3 จะมีการแปรเปลี่ยนอะไรหรือไม่หรือจะมีสมการอะไรเข้ามาอีกไหม ตรงนี้มีการคุยกันบ้างไหมครับคุณณัฐวุฒิ
ครับจริงๆก็อย่างที่เรียนนะครับว่าเราก็เผื่อไว้ทุกความเป็นไปได้นะครับ
ครับ
ความเป็นไปได้อย่างไรบ้างครับในแง่หนึ่งเนี่ยนะครับเวลาเราคัดคนมาเป็นกรรมาธิการเช่นกรรมาธิการ พิจารณาร่างรัฐธรรมนูญ40กว่าคนเนี้ย
ครับ
ด้านหนึ่งก็เสมือนเป็นตัวแทนนะครับเป็นตัวแทนของแต่ละพรรคการเมืองเป็นตัวแทนของแต่ละกลุ่มการเมืองนะครับท่านสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยท่านพิสิทธิ์ก็เอ่ยตลอดว่าอย่าลืมนะผมมาเป็นตัวแทนสวทั้งหมดฉะนั้นเนี่ยผมก็จะต้องพูดรีเฟนประโยชน์ที่สวเห็นว่าควรจะทำเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ อืม ครับ
ฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าในเมื่อกลไกที่หนึ่งเนี่ยคนที่มาพิจารณาเนี่ยมีความหลากหลายนะครับ เราเคารพเสียงที่ออกมาหรือเคารพมติระหว่างกันอันนี้เป็นโจทย์ที่หนึ่งซึ่งผ่านมาเนี่ยเป็นไปตามแบบนั้นตลอดนะครับ
อืม ครับ
โจทย์ที่สองเนี่ยผมเชื่ออย่างนี้ครับว่าในท้ายที่สุดเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่าไม่ใช่ร่างที่ใครคนใดคนหนึ่งได้ตามที่ตัวเองคิดมาตั้งแต่ต้น ไม่ใช่ร่างของพรรคประชาชนที่เป็นร่างหลักจะชนะ
อืม
100% ไม่ใช่ร่างของพรรคภูมิใจไทยที่รับหลักการมาด้วยจะได้ประเด็นที่ตนเองต้องการนะครับและในขณะเดียวกันแม้ไม่ถูกพิจารณาเข้ามาอย่างเช่นร่างของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราก็เปิดโอกาสให้มีการพูดคุยกันมากพอสมควร
ครับ อืมครับ
บางทีเราให้เขาใช้คำด้วยซ้ำว่านี่คือร่างของพรรคเพื่อไทยถึงแม้ว่าสภาไม่ได้พิจารณามานะครับฉะนั้นเนี่ยผมยังเชื่อมั่นครับว่าในเมื่อมันเป็นการตกลงร่วมกันมองถึงความเป็นไปได้ในโอกาสที่จะปลดล็อกเนี่ยผมเชื่อว่ากรรมาธิการจะกลับไปอธิบายแต่ละจุดที่ตนเองมาเป็นตัวแทน
อา ครับผม ครับ
นะครับและน่าจะเป็นประโยชน์ในการโหวตวาระสองนะครับอย่างไรก็ตามครับถ้าวาระสองเนี่ยมันอาจจะมีการแปรเปลี่ยนไปก็ขอให้มันเป็นไปตามมติที่ประชุมซึ่งผมเองก็คิดเผื่อไว้ไม่ได้กังวลขนาดนั้นนะครับเพราะผมยังเชื่อมั่นว่าอันเนี้ยในท้ายที่สุดเนี่ยถ้าวาระสองผ่านไปเนี่ยมันมีการพูดกันว่าเอ๊ะจะมีใครมากลับมติจะพลิกวาระสามหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับรอ15วันเนี่ย
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
ปกติเนี่ยถ้าไม่รอ15วันเนี่ยมันเคาะกลางคืนนั้นเลยเนี่ยปุ๊บมันเดินหน้าได้เลยอันนี้นะครับแต่ว่าถ้ารอ15วันจะมีการแปรเปลี่ยนไหมเนี่ยผมคิดว่าอย่างนี้นะครับว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเนื้อหาอย่างเดียวครับ
ครับ อะฮะ อือฮึ
แต่คือมันคือโจทย์ของสังคม แน่นอนอาจจะมีสมาชิกบางท่านบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยกับการแก้ทั้งหมดแต่ผมเชื่อว่าในท้ายที่สุดเนี่ยรัฐสภาเนี่ยมีเสียงข้างมากที่เห็นตรงกันมาตั้งแต่ขั้นรับหลักการแต่ว่าอันนี้คือนาทีที่ดีที่สุดที่จะปลดล็อกและพิจารณาดูว่าประชาชนจะเอาอย่างไรกับการแก้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ฉะนั้นเนี่ยผมก็ยังเห็นว่าไม่มีเหตุปัจจัยอะไรนะครับที่จะรั้งหรือจะไม่ทำให้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่าน
ครับ